การ์ตูนช่อง PJ ครับตอน ตำรวจมาเฟีย สายแล้วสายแล้ววันนี้มีเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นด้วย ไม่ชอบเลย เฮ้อ เอาน่าการบ้านก็ยังไม่ได้ทำรีบปั่นการบ้านก่อนที่ครูจะมาดีกว่า ข้อนี้ตอบอะไรล่ะเนี่ย เวลารีบๆทีไรคิดอะไรไม่ออกทุกทีเลย เอ๊ะนั่นเกิดอะไรขึ้น ทำไมตำรวจอยู่ๆก็เอาปืนมายิงนักเรียนในโรงเรียน แล้วเพื่อนๆเราก็วิ่งไปลุมคุณตำรวจ เราต้องช่วยเพื่อนเรา นี่แน่นี่แน่คิดจะมาบุกโรงเรียนซากุระ มันมาอีกคนแล้วไอ้พวกตำรวจนิสัยไม่ดี นี่แกเป็นตำรวจหรือว่าเป็นมาเฟีย โอ้โห เพื่อนโคตรเท่เลยอะ จัดการตำรวจซะอยู่หมัด มาปกป้องโรงเรียนซากุระไปด้วยกันนะคะ